ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อยามาฮ่านะครับรุ่น FG 423S รหัสสีเป็น TBS นะครับ ก็เป็นทรง Dreadnought นะครับ ผลิตที่ไต้หวันนะครับ ก็ยุคประมาณ น่าประมาณสักช่วง 90 น่าจะได้มั้งครับ ตัวนี้ก็เป็นทรง Dreadnought ขนาด 41 นิ้วนะครับ ก็ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับ คืออันนี้คือสภาพ แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ fret ก็เต็มนะครับ ไม้หน้าเงาสวยงาม pickguard พลาสติกกันรอยไม่ลอกออกนะครับ ไม้หน้าเป็นไม้หน้าแท้ Top Solid Spoon นะครับ แล้วก็พ่นสี Tobacco Sunburst นะครับ back side ก็เป็นมะฮอกกานีครับแลกเกอร์เงาสวยงามรอบตัวเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยครับ สวยๆครับ คอก็ เคลือบแบบซาตินนะครับ เงาก็ไม่เงานะครับ ก็จะ เป็นเคลือบด้านนะครับ ก็ ให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับ รูบิกก็เป็นแบบนี้ครับ เงาสวยงามครับ นะครับ อันนี้ก็ พ่นเคลือบแบบเป็นแบบซาตินนะครับโลโก้ยามาฮ่า fingerboard rosewood bridge rosewood fret ก็เต็มนะครับ fingerboard สวยเลยครับ bridge สวยนะครับ bridge ไม่อ้าท้องไม่ป่องนะครับ สายเปลี่ยนใหม่เบอร์ 11 ครับ touching อยู่ประมาณ 2.5 ได้ครับ ตัวนี้ touching ต่ำนะครับ เล่นง่ายนะครับ saddle ก็ เดิน เรือสูงๆครับ ก็คือแทบจะไม่ได้ฝนเลยครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yamaha FG-423s นะครับสีเป็น TBS ตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับแลกเกอร์ก็เงาสวยงามครับส่องแสงนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยน้อยมากนะครับตัวนี้เฟดเต็มนะครับ เจ้าของเก่าใช้งานน้อยมากนะครับ นี่ก็ setup touching ต่ำนะครับแล้วก็สายเปลี่ยนใหม่พร้อมใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ